สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมมีงบอยู่ 30,000 โรบัค โดยผมจะให้ผู้โชคดี สอง คนนี้นะครับ ระหว่าง ไอ บี เอ็ม เค และ Indo นะครับ ผมจะให้ สอง คนนี้นะครับ ทุกคนไปสุ่มผล แล้วถ้าสุ่มได้ผลอะไรผมจะให้ถาวรเลยนะครับ เอาง่ายๆผมจะ gift ผลนั้นถาวรให้เลย ไปครับไปสุ่ม ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับ จะทำสูตรก็ได้นะ
sankung ช็อปครับพี่
เฮ้ย เย้ sankung ชอบว่ะ
โมจิครับ
เฮ้ย เฮ้ย มึงลองทิ้งดู
ทิ้ง
มึงทิ้งดู
ทิ้งลูกกัน
มึงทิ้งดู เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
มันดวงดีจังวะไอ้เด็กเป็ดเนี่ย
ไอ้ ใช่เหรอวะ ไอ้เหี้ยมันไรแล้วไงไอ้เหี้ย
ผมมีถาวรแล้ว
มามาตาผมพี่ตาผมตาผม
เหี้ย เออเอ็ม
แต่ผมมีถาวรละมีถาวรแล้ว
กูไม่มีสูตรอ่ะจังหวะนี้เฮ้ย
อืม โอ้โห
ไอ้เหี้ยเอ้ยผลอะไรเนี่ย แต่อินโดแม่งมีโมจิเลยอ่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยดวงโคตรดีเลยสัสเลย
ไม่ใช่เออไม่
อ่ะผมให้ครับพี่
แต่อินโดมีถาวรแล้วใช่ไหม
เอ้ย
เสร็จกูไอ้เหี้ยเสร็จกู
เอาเฮ้ย เอาเอ็มเอามา
เอ้ยลาเล่นลาเล่นมามา
ไม่ มึงต้องให้อินโดให้อินโดกิน ให้อินโดกิน
โอเค
เอ็มหลังลองมึงลองทิ้งผลพาดิ
แต่ผมมีโม
มึงทิ้งผลพาดิ ทิ้งได้ใช่ไหม
จริงได้นี่ไง
ทิ้งได้ โอเค สุ่มได้จริงนะครับ กูบิดไปละ
พี่
ฮะฮะ
<laughs>
ไม่ไม่ผลภาพผมมีแล้วพี่
พี่
ใช่เหรอ
เออ
ผมก็มีแล้วโมจิอ่ะ
โอ้โห เอาไงดีวะ เออ ก็ช่างมันก็กินไปเลยครับ และอย่าลืมไปอุดหนุนไก่ตันผมด้วยนะครับ ทุกคนเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ทุกคนก็มีสิทธิ์ได้รหัสเทพในราคาต่ำๆไปแล้วนะครับ ทุกคนแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น แต่ก็สุ่มนะครับว่าจะได้รหัสเทพหรือไก่ตัน ลองไปสุ่มกันดูนะครับ ทุกคนช่วงนี้ไก่ตันหายากมากๆนะครับ รหัสเทพก็หายากเช่นกัน ลิงก์เว็บอยู่ข้างล่างเลย อินโดกิน แดกเข้าไปซะ
เรียนก็กิน
กินเข้าไป ทั้งคู่เลย
อร่อยใส่
โอเค
อร่อย
คือแล้วพวกคุณแบบว่าเขาเรียกว่าไงนะ จะไม่ได้ผลถาวรแล้วนะ เพราะว่าแบบอะไรนะ เพราะว่าแบบมีมีแล้วใช่ไหมเฮ้ยมันโง่สุ่มได้ผลที่ตัวเองมีอ่ะ
เอา
เพื่ออะไรวะพวกคุณอ่ะ
เอาเอาผลใกล้เคียงเลยพี่เอาผลใกล้เคียง
ไม่ไม่ไม่โอเค เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวพี่อ่ะจะสุ่มผล เข้าใจไหมมาเดี๋ยวกูสุ่มเลยแล้วกัน
โอเคครับ
โอ้โห
ผลอะไรวะน่ะ
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ยทำไมกูดวงซวยกว่าเพื่อน เฮ้ยบินได้ มาดิ เออบินได้เว้ยมันบินได้เว้ยมา
กูแม่งเดินอย่างเดียวไอ้เหี้ยกูทำ
ของผมจริง
เออ
เหี้ยอะไรได้เนี่ย
ใช้แค่ผลในการเคลื่อนที่โอเคไหมแต่เดินได้แดดได้ พี่จะจับเวลาประมาณสักสามนาทีแล้วกัน เดี๋ยวพี่จะไปแอบ แล้วตอนหาห้ามเปิดฮาคิ ใครที่ เอ่อ จะพูดไงดี
เอาอย่างนี้แชร์จอแชร์จอทางนี้ต่อเลย
เออแชร์จอทั้งคู่เลยนะครับทุกคน แล้วใครที่หาผมเจอนะ ผมจะเทรดผลที่แพงที่สุดในเกมให้ ไม่ดีกว่า ให้เลือกหนึ่งผลถาวรแล้วผมจะให้ผลนั้นนะครับ โอเคไหม
แต่ผมแหลกนะพี่แต่ผมแหลก
และก็ต้องแชร์เหมือนเดิมครับ
ไปไหน
เพราะมึงชอบเหลี่ยม
ก็คือไงนะพี่ผมไม่ได้ฟังเมื่อกี้นี้
ผมมาก่อนแชร์หน้าจอ
ก็คือแบบกูจะไปแอบแล้วให้พวกมึงไปหา
โอเค
ไปแล้ว
ผู้ชนะผู้ชนะได้อะไร
ผู้ชนะจะได้หนึ่งผลที่แพงที่สุด แล้วแต่เอาผลไหนก็ได้อะ
เฮ้ยเอาดิกูตั้งใจสุดขีดอ่ะ
โอเค เดี๋ยวผมจะจับเวลานะครับทุกคน กูจับในโทรศัพท์นี่แหละ อันนี้อันนี้คือกูไปแอบก่อนนะ เวลาแอบของผมอยู่ที่ สักห้านาทีแล้วกัน ไป เฮ้ยอย่าวิ่งอย่าวิ่งตามมันนะเว้ย อย่าวิ่งตามมันนะเว้ย
อันนี้คือเริ่มเลยใช่ไหมฮะเปิดนาคีใช่ไหม
ดวง
ใช่ห้ามเปิดคีย์แต่อย่าเพิ่งหานะ
พี่
รอกูแอบก่อน รอไปแอบก่อน ทุยรอกูไปแอบก่อน
พี่ ผมรู้นะว่าพี่ซันแอบอยู่ไหน
โอเค หาได้ ห้ามเปิดไฮคีนะห้ามเปิดไฮคีห้ามเปิดไฮคีเลย
แป๊บนึงครับพี่
เอาเลยเอาเลยหาเลย
ผมคิดว่ามันต้องแถวนี้อ่ะ
หาเจอต้องฆ่าด้วยนะเว้ยต้องฆ่าให้ตายนะ
มันแปลงเป็นมอนหรือเปล่าวะใช่พี่ซันเปล่าเนี่ย
แปลงเป็นวันได้ด้วยเหรอผลกู
ก็คือพี่ใส่ชุดเดิมใช่ไหม
โอ้แล้วอินไออินโดแม่งอย่างผิวอ่ะแม่งโมจิแบบกิ้งเอากิ้งเอาอ่ะ
เฮ้ยเขาเห็นมึงหรือเปล่าอินโด
เอากูก็ต้องเห็นดิเพราะมันอันนี้
อ๋อแชร์จออยู่
ใช่อ้ายสบายใจจังเลย
กูว่าต้องอยู่ที่สูงชัวร์เลยว่ะ เฮ้ยอินโดมกูเอ้ยพี่ผมลงซ้าย skill ไอ้เหี้ยแต่กูจะขึ้นยังไงเนี่ยมันสูงชิบหายเลย
โอ้ยเหี้ยแล้วอินโดแม่งสุ่มได้โมจิไอ้เหี้ยผลผลเกรียน
โอ้โหแล้วแบบตรงที่บั๊กก็มีแล้วกูจะหาไงเนี่ย
เฮ้ยห้ามเปิดไฮคีนะเว้ยห้ามเปิดไฮคีนะเว้ย
อินโดเปิดเหรอ
ผมไม่เปิด
ห้ามใช้ไฮคีสังเกตนะครับ
มีนาทีในการหาเปล่าเนี่ย
ไม่จับละกันไม่จับละกันหาจนกว่าจะเจอเลยละกัน
อินโดมึงตามมาเพื่ออะไรวะไอ้เหี้ยเนี่ยเดี๋ยวกูเขกแม่ง
เอา ผมก็มาทางของผมไง
เอาอย่างนี้กันนะครับทุกคนเพื่อเป็นการกดดันคนที่หานะครับผมจะจับเวลาสิบห้านาที
เฉย
เริ่มโอ้ยไอ้เหี้ยตะกี้แม่งอยู่ใกล้กูหายกูไปหมดอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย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 อินโดมึงอยู่ตรงไหนเมื่อกี้นี้
เฮ้ยผมคิดว่าไม่ใช่ว่ะพี่ไม่ใช่เชื่อผม
ไอ้เหี้ยตรงลงดันหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยตรงลงดันกูก็จำไม่ได้สีไหนวะเนี่ย
ตอนนี้ผ่านไปหนึ่งนาทีแล้วนะครับน้องๆ
เฮ้ยยังไม่รีบยังไม่รีบอินโดอีกอีกยาวนาน
เอออีกยาวนานอีกยาวนานหาเลยหาเลย
เฮ้ยผมคิดว่าก่อนนี้แน่นอนพี่ ผม ผมคิดว่า ผมคิดออกแล้วว่าก่อนไหน
ไอ้เหี้ยตรงลงดันหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยตรงลงดันกูก็จำไม่ได้สีไหนวะเนี่ย
น้ำเงินเขียวน้ำเงิน เติม
อยู่ตรงนี้นี่มันเย็นมากเลยนะพูดเลยนะแบบมันเย็นแบบเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ
ดับโปรด
เห็นเจี๊ยบเหรอ
ผมจะไปเกาะปราสาทครับ
ตอน ตอนเขาตอนเขาให้เราหาอินโดกูว่าเขาน่าจะแบบแค่การการเวลาเขาแบบซ่อนอ่ะมันมันแบบน้อยมากเขาน่าจะแบบแถวเกาะแรกมั้ง
ผมรู้ผมรู้
มึงรู้เหี้ยเรื่องหนาวะ
<laughs> รู้รู้ที่คำว่า
ตอนนี้เริ่มเริ่มเถียงกันแล้วตอนนี้เริ่มเถียงกันแล้ว
โกหกครับพี่
เฮ้ยมันคนละทีมกันนี่หว่าไอ้อินโดมึงเป็นมึงเป็น
ผ่านไปสองนาทีแล้วนะครับอืมชิลเกิน
มีมีมีคำใบ้เปล่ามีคำใบ้เปล่าหรือว่าผ่านไปห้านาทีก่อนค่อยมีคำใบ้
อ่า อืมเดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงแล้วกันเดี๋ยวค่อยใบ้เดี๋ยวค่อยใบ้
ไม่แบบไม่โกหกเลยนะพี่
ใบ้ให้ดีๆนะไอ้เหี้ย
เออใบ้ไม่โกหกใบ้ไม่โกหกอะแต่กูก็ใบ้ไปแล้วนะที่แบบที่เย็นๆน่ะอันนี้คำใบ้แรกนะครับทุกคน
เฮ้ย
นี่
เย็นๆเลยเหรอ
ที่ที่เย็นๆเลยแบบเย็นเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ
เย็นเหี้ย มันมีการเปิดนาคีหรือเปล่าแบบประมาณเสี้ยววินาทีก็เปิดนาคีได้เลยแบบเนี้ย
ที่เย็นๆเลยนะ อ่าให้เปิดห้าวิให้เปิดห้าวิเอานะ
เปิดตอนไหนอ่ะ
สามสองหนึ่งเริ่ม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าปิดครับ
เย้ยกูว่าก่อนนี้ไม่มีชัวร์เลยกูไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
<laughs> จะเข้า
พี่พี่จะไม่ขยับใช่ไหม
ไม่ได้ขยับเลยเนี่ยไม่ได้ขยับเลย
แอบดูเยอะนะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย
คำใบ้ต่อไปนะครับก็คือร้อนว่ะ
ก็คือใครเป็นคนฆ่าได้ก็ได้ใช่ไหมพี่
ใช่ใครฆ่าได้ก็ได้เลย
เฮียโดนเดี๋ยวกูฆ่าแม่งเลยเฮียเนี่ย
อีกสิบนาทีนะครับทุกคน
เฮ้ยว่ะ เฮ้ยสิบนาทีเลยเหรอ
อีกสิบนาทีอีกสิบนาที
ครึ่งร้อนครึ่งเย็นหรือเปล่าตรงไหนวะ
ไม่แต่ถ้ามึงเจอแล้วนี่กูหนีได้นะเข้าใจปะ
อืม
เออผมก็หนีได้นะครับทุกคนก็ต้องฆ่าพี่ให้ตายนะครับโหแล้วผลหนีกู
เกาะลาวามันมีกี่เกาะวะไอ้เหี้ยใช่เกาะหัวกะโหลกเปล่าวะ
ร้อนจัง
ไม่บอกนะไม่บอกนะใบเท่านั้นพอนะ
มันไม่ร้อนนะพี่
เฮ้ย อะไรวะ
ตื่นเต้นเว้ยตื่นเต้นเว้ย
เอ้ย
มันเคยมีคำหนึ่งที่พี่ซันบอกว่าเราเราอยู่ใกล้เขาอินโด
เหี้ยอะไรแบบแบบว่าไอ้สัตว์
กูว่าตรงลงดันชัวร์เลยอะไรวะแดงอะไรวะอินโด
แดงน้ำเงินเขียวน้ำเงิน
เฮ้ยอินโดแม่งชอบมาตามกูมึงออกไปไกลๆส้นตีนกู
ตอนนี้เจ็ดนาทีแล้วตอนนี้เจ็ดนาทีแล้ว
มันหายากชิบหายไม่มีหาที่สังเกตเนี่ย
<laughs>
เออ
ร้อนจังเลย
เปิดได้นะ
ก็คือร้อนในเกมไม่ใช่ร้อนในชีวิตจริงใช่ไหมเนี่ย
ร้อนในเกม
อันนี้คือไม่ได้ปั่นใช่ไหมพี่เกาะอยู่ตรงร้อนๆใช่ไหม
ไม่ได้ปั่นไม่ได้ปั่นก่อยตรงนั้นร้อนเลยตอนนี้ผ่านไปแปดนาทีแล้วนะครับทุกคน
มีมีการเปิดอาคีอีกเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมี
กูต้องอยู่เกาะนี้ชัวร์เลยว่ะไอ้เหี้ย
ไม่ใช้ <laughs>
เฮ้ยทำไมคลิปมันเดินมาตรงนี้วะไอ้เหี้ยแปลกๆเอ้ยเขาว่ายน้ำได้นี่หว่ากูลืม เขาเล่นเผาปลา ไปเกาะอื่นดีกว่าวะ
อ่าอ่าอ่าให้เปิดได้ห้าวินะเดี๋ยวพี่จะนับ
อืม
หนึ่งสอง
แต่เรื่อง
สาม
เอ้ยกูหลงเปิดไปแล้วเมื่อกี้นี้
ผมยังไม่ใช้นะพี่
เอาเปิดนับหนึ่งคือเปิดเลยนะหนึ่ง
แต่เพื่อน
สอง
ผมยังไม่เปิด
สาม สี่
ผมขอเก็บไว้ก่อนได้ไหม
ห้าไม่ได้ครับต้องเปิดพร้อมกันครับ
เปิดปิดหรือยังเนี่ย
ปิดแล้วปิดเลยปิดเลย
ผมยังไม่ใช้เลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
คุณหมดสิทธิ์ครับคุณไม่ใช้เองอ่ะ
กูรู้เลยสองเกาะนี้ไม่มีซัวไอ้เหี้ยกูขอกลับ
ตอนนี้สิบเอ็ดนาทีแล้วนะครับทุกคน
พี่ซันต้องทำบั๊กแน่นอน พี่ซัน
พวกใบไม้มันซ่อนได้นี่หว่าไอ้เหี้ย
ฮะ
ผมผมขอเปลี่ยนผลแป๊บหนึ่งได้ไหม
อ่าไม่ได้ไม่ได้ครับจะมาเปลี่ยนพงเปลี่ยนผลอะไรไม่ได้ครับอย่ามาเหลี่ยมครับอย่ามาเหลี่ยม
เออไอ้เหี้ยขี้โกงแม่งจะเปลี่ยนผลไอ้เหี้ย
อันนี้กูบอกนะกูกูย้ายที่ผมย้ายที่แอบแล้วนะครับเพื่อนๆเอาก็ย้ายได้ไงมันจะสิบห้านาทีแล้วเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยย้ายได้เหรอ ไอ้เหี้ย
ไปก่อนไหนเนี่ย
ผมย้ายแล้วนะผมย้ายแล้วนะผมย้ายแล้วนะ
ย้ายไปตรงไหนอะ
ก่อนที่มีเรือละกันก่อนที่มีเรือละกัน
เรือพี่โดนปล้นเหรอ
แน่ กูว่าต้องเรือนี้แน่นอนเลยไอ้เหี้ยที่มีเรือเนี่ย
สิบสามนาทีแล้วจะสิบห้านาทีแล้ว
หรือเรือใหญ่วะเรือใหญ่หรือเรือเล็กวะไอ้เหี้ยกูจอดไว้ลำเรือลำเรือลำนั้นอยู่
<laughs> ล้นล้นไอ้เหี้ยล้นล้นจัดล้นจัด
เรือเรือ
กูลืมเก็บไอ้เหี้ย
อ่าให้เปิดไฮคีได้ห้าวินะให้เปิดไฮคีได้ห้าวินะจะนับแล้วนะนับหนึ่งคือเปิดเลยนะ
โอเค
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าปิดครับปิดปิดครับปิดครับกูคนเดียวนะอีกหนึ่งนาทีจะสิบห้าแล้ว
เนียนเหี้ยเลยคาคีกูไม่ตีถึงเลยเหี้ย
อีกหนึ่งนาทีจะสิบห้าอีกหนึ่งนาทีจะสิบห้าแล้วนะครับเฮ้ยอีกสามสิบวิอีกสามสิบวิ
ปวดหลังคิด โอ้โหแม่งเอ้ยโคตรเร็ว
แล้วพี่ให้ตามล่าเลยได้เลยใช่ไหมเนี่ย
นะครับอีกสามสิบวิอ้าวหมดเวลาครับหมดเวลาหมดเวลาแล้วครับหมดเวลาแล้วครับหมดเวลาแล้วครับทุกคนอยู่นิ่งนะครับเดี๋ยวผมจะแชร์จอว่าผมอยู่ตรงไหน
พี่
เฮ้ยเกาะไหนวะเกาะที่มีเรือเนี่ยเกาะสุดท้ายหรือเปล่ากูไปจอดเรือไว้ตรงนั้นน่ะ
ดูนะครับทุกคน
ไอ้เรือกูนี่หว่าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เอ้ยมันเรือกู
เดี๋ยวพี่ซันโกหก
เอาก็ก่อนที่มีเรือไหมนะเอ็มนะเดี๋ยวจะเฉลยแล้วว่ารอบแรกกูแอบตรงไหนนะเดี๋ยวดูเดี๋ยวให้ดูเลยผมไม่ได้โกหกนะครับว่าผมแอบอยู่ตรงที่แบบที่หนาวๆแล้วร้อนนะผมไม่ได้โกหกนะ เออเนี่ยเนี่ยมันเข้าไปได้เนี่ยกูแอบตรงเนี้ย
ไอ้เหี้ย
<laughs> ผมจะให้พวกเขาไล่ล่าผมรอบนี้ผมจะไม่หนีแล้วนะทุกคนไม่ใช่สิผมจะไม่แอบแล้วแต่ผมจะหนีอย่างเดียวนะครับโดยการที่ศัตรูต้องใช้ผลฆ่าผมเท่านั้นนะครับถ้าใช้ดาบใช้หมัดไม่นับนะต้องเอาผลฆ่าเท่านั้นใครที่ฆ่าได้ใจนี่ให้เอ้ยไปไหนล่ะกูอยู่นี่ให้กูอยู่คาเฟ่ฮัลโหลใครที่ฆ่าได้ผมจะเทรดผลหนึ่งผลให้ถาวรนะครับทุกคนและให้เลือกได้ว่าเป็นผลอะไรก็ตามให้เลยเออ
ก่อนเดี๋ยว เฮ้ย
พี่ใช้ใช้ใช้หมัดกับแฟนนี้ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ต้องใช้ผลเท่านั้นต้องใช้ผลผมก็จะไม่ใช้หมัดในการหนีดาบดาบด้วยนะครับทุกคนผมก็จะใช้ผลหนีอย่างเดียวนะครับ
กูบินได้ด้วยไง
เออฮะ
ของคุณไปด้วย
เออว่ะไอ้เหี้ยไอ้บันไลละให้พี่หนีประมาณหนึ่งนาทีเพราะแบบผลพวกเอมันสตันเยอะไงเริ่มมาจังหวะนี้กูต้องหนีละ
หนึ่งนาทีใช่ไหม
หนึ่งนาทีหนึ่งนาที
เคยฮาคิสังเกตได้ไหม
เอาสิบห้าวิพอสิบห้าวิพอห้ามเปิดให้คิดสังเกตครับ
เอาเหี้ยเอ้ย
สิบห้าวินะใกล้แล้วสิบสามสิบสี่สิบห้ามาเลย
ปึ๊บโอ้ เกาะผลเก็บยิงไปเนี่ย
มาเลยกูมาเลยกูมานี่ดิมานี่ดิ นี่กิ้งไปเรื่อยอ่ะไอ้เหี้ยมันไปเป็นคนเร็วอ่ะอุ้ยอุ้ย อุ้ย
ฟิกเกอร์ได้เปล่าเนี่ย
เอาหาย เออสวัสดี
โอ้ยโดนใส่โดนใส่โดนใส่
ไป
อู้อู้อู้
ห้าม flicker ใช่ไหมห้าม flicker ใช่ไหม
ฟิกฟิก
ไอเดือนไม่ flicker ไอ้เหี้ย
อ่ะฟิกได้ก็ได้ฟิกได้ฟิกได้
เพื่อน โคตรเกลียเลยกู
ไปละจ้า
มาดิดิ มาดิ
มาดีมาดีมาดีอุ้ยอูโดนใส่อีกแล้วโดนใส่อีกแล้ว
อยู่ไหนวะ โอ้นู่นนี่เหี้ยหาย
เฮ้ยห้ามเปิดให้สังเกตนะห้ามโกงห้ามโกง อุ้ยโดนใส่ตลอดเลยเชื่อกู
เดี๋ยวเปิด
เฮ้ยเปิดกู
ถูกฆ่าอินโดก่อนเลยแม่ง
เอาหาย
เอาเหี้ยหาย
กูเจอละเจอกูเจอกู อืม สวยเลย
แล้วกูบินไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ยอยู่ไหนกันวะ
อ่ะพี่ หืม
อุ้ย อุ้ยยังไม่ตายครับผมยังไม่เตยผมยังไม่เตยห้ามเปิดไฮคินนะเว้ยห้ามเปิดไฮคินนะเว้ย
พี่อยู่ไหนอะ
ไอเอ็มเปิดไฮคินขี้โกง
ไม่ได้เปิดครับผมอัดคลิปไว้อยู่ อยู่ไหนวะเฮ้ย
<laughs> เรียบร้อย
เรียบร้อยเหี้ยอะไร
พี่เอ็มตายเหรอ ไม่ใส่ไม่กดอีกแล้ว
<laughs>
พี่พี่บอกว่าอย่าแอบไม่แอบไม่ใช่เหรอ
ไอเอ็มตาถั่ว
เย้ย มันยากชิบหายเลยแต่ละ skill เนี่ย
อู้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  อู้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  จิบชาเบาๆนะครับน้องๆ
ไปเหี้ยไปตไปตอนไหนวะน่ะ
ไอ้เหี้ยเห็นกูได้ไงวะเนี่ยสัสเลย
มึงจะไปไหน
ไอ้เหี้ยเห็น มันขี้โกง
อยู่ไหนวะ
ผมต้องใช้ชุดไว้
เอาอินโดออกดิสเอ็มมันขี้โกงเอ็ม
เรื่องลิสแต่ว่าออกจากการแข่งขันแล้วหรือเปล่า
เอออินโดออกดิสมันขี้โกงมันออกไปขี้โกงชัวร์เลย
ไม่ใช่เมื่อกี้เดี๋ยวมันเปิดห้าคิดสังเกตเมื่อกี้นี่มึงเปิดห้าคิดสังเกตมากูเห็นเมื่อกี้นี่
คนลืม
นั่นกูได้ยินเสียงอีกแล้ว
เอาโอเคครับทุกคนปรับแพ้นะครับอินโดแพ้
ไอ้เจอเปิดห้าคิดสังเกตไอ้เหี้ย
เออปรับแพ้ปรับแพ้เลย
เอาก็ลืมละ
แชร์จอดิพี่มึงแชร์จอ
ไม่เอางี้ดีกว่าพวกมึงสองคนน่ะ พี วี พี กันเพราะว่าหากูง่ายจะได้พวกมึงก็หาไม่เจอหรอกเพราะพวกนายมันกาก พี วี พี กันเลยเอาผลที่ตัวเอง
เนี่ยกูเห็นแล้วไอ้เหี้ยมาตอนไหนเนี่ย
ไม่เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งสิกูเปลี่ยนกติกาแล้ว <laughs> เอาผลที่ตัวเองถนัดนะสู้กันใครชนะผมจะซื้อผล
เหรอเหรอ
อย่าเพิ่ง
ถาวรให้หนึ่งผล
เอาผลอะไรอ่ะ
ผลอะไรก็ได้ที่ตัวเองถนัด
ใช้หมัดได้ใช่ไหม
ใช้หมัดได้ใช้อะไรได้หมดเลย พี วี พี แบบปกตินะครับใครชนะก็คนนั้นก็คือจะได้ผลถาวรไปโอ้อินโดจับคิสเนะมานะครับแล้วฟาร์มเทียรอเรียบร้อย <laughs> โคตรเหลี่ยมไอ้เหี้ย แม่งฟาร์มเกตแม่งฟาร์มเกตรอเรียบร้อยไอ้สัตว์เลย
มาดิเหี้ย เริ่มเลยหรือเปล่าเนี่ยพี่
อ่าเริ่มเลยครับเริ่มเลยครับ เฮ้ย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  เฮ้ยโอ้โหโอ้โหตอนนี้เดือดมากเลยครับทุกคนผมขออนุญาตเปิดไฮคีสังเกตเพื่อดูนะครับ แมนคงดูไม่รู้เรื่อง อันนี้เป็นศึกระหว่างประตู วี เอส กับคิสเนะนะครับทุกคนผลเกรียนทั้งคู่เลย
อืม อืม ห้ามบ้าใช่ไหมพี่
อ่าเรียบร้อยเปิดประตูเข้ากรรมการต้องตามไปดูนะครับมาแล้ว <laughs> แม่งใส่กันอยู่ครับทุกคนจังหวะนี้อินโดเสียเปรียบนะครับเลือดลดเลยครึ่งแล้วและเอ็มล็อกครับจังหวะนี้โอ้โหอินโดใกล้ตายครับเลือดลดเลยครึ่งมาแล้วนะครับผมอีกกรรมการโดนลูกหลงถอยออกมาก่อน
ต้องแอดกรรมการมาหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยอินโดจะตายแล้วอินโดจะตายแล้วนะครับอีกนิดเดียวครับโอ้โหอินโดส่วนคือได้จังหวะนี้แต่ บี เอ็ม เค เขากด skill X ของผมทันครับ <laughs> คนเนี่ย อ้าวอินโด skill ว่าวนะครับเริ่มใช้ skill ว่าวแล้วครับเริ่มลนลานและโดน บี เอ็ม เค skill ว่าวไปอีกดอกนี้ มาแล้วโอ้โหและ บี เอ็ม เค
แตก
ไม่ตาย
เรียบร้อย บี เอ็ม เค ชนะไปเป็นที่หนึ่งนะครับยกแรกเล่นผู้พันกันเลยอีกยกไหมอินโดอีกยกเปล่าเอาสามทับสามเลยไหมได้
ทำไมผมไม่รู้ เอ้ย
เออสามทับสามพี่
แบบเอาสามทับสามเลยได้ค่าหัวเลย
พี่มาสีตาเพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหม ต้องต้องต้องอีกสองตาพี่เพราะว่าเพราะว่าผมเพราะตอนนั้นพี่เอ็มเกิดไง
เฮ้ยอย่าพูดเยอะครับอย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะ
อะไรของมึงเนี่ยเออ
เอออย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะเอาเลยครับ
พี่เพิ่งพี่พี่ add add นี้ก่อน add นี้ก่อนวะเดี๋ยวพี่จะเข้าเออ
เอาได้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 
add ไลน์กันนะกับ add กับอินโดด้วยนะเผื่อแบบมันเนี่ยกรรมการ
ไม่ได้หรอของพี่ไม่ขึ้นให้ add ไวเอ็มไม่เป็นไรเอาเลยเอาเลยบอกกันเลย
เอาเหรอ
เอาละครับยกที่สองเริ่ม
ผมเปลี่ยนผลแล้วนะ
เฮ้ย
เอาเฮ้ย
เปลี่ยนผลเหรอ
ถ้าผลนั้นเลยเหรอ
เออให้เปลี่ยนเลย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 
ได้เหรอโอเค
โอ้โหโอ้โหแล้วน้อง บี เอ็ม เค ครับหลบได้ผลประตูนี่มันโกงมากๆเลยนะครับทุกคน โอ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะโคตรผิวโคตรผิวผิวจัดผิวจัด โอ้ยจังหวะนี้ยกที่สองนี่โคตรเดือดเลยนะครับน้องๆ ยังไงครับยังไงครับ โอ้ บี เอ็ม เค โดนนะครับดอกตะกี้นี้และอินโดมิก็ยังหลบได้อยู่ โอ้โหสงครามนี้โคตรเดือด ยังกับสงครามมารินฟอร์ด เอาเฮ้ยโดนครับ บี เอ็ม เค ล็อกโดนและอินโดมิโดน combo โดน one shot หรือเปล่าครับดอกนี้โอ้โหเกือบตายนะครับ เรียกได้จะว่าไม่ตายก็แทบจะพิการนะครับลิ้นกรรมการก็เริ่มพันกันแล้วโอ้
ตา
บี เอ็ม เค ยังคงไล่ต่ออย่างต่อเนื่องนะครับอินโดมิก็ยังหนีอยู่เรื่อยๆนะครับทุกคนยัง
มาดิเหี้ยก็ตึงจัด
step ยังจุกอยู่ อินโด skill ว่าวครับ บี เอ็ม เค ก็ไม่ว่าวนะครับเรียบร้อยอินโดตายหรือเปล่า นี่ไงดอกนี้ก็คือไม่รอดเอ้ยรอดยังรอดอยู่ยังรอดอยู่เผาเงือกช่วยชีวิต
อืม
โอ้โห ผลประตูนี่เป็นผลที่อินโดอินโดเกียนไหมผลประตูอินโด
เรียนโคตรๆเลยครับพี่
โอ้อินโดยังคงหนีอย่างต่อเนื่องนะครับอินโดจะไม่ได้ผลถาวรนะถ้าแพ้และยังโดนล้อว่าเกย์ด้วยนะครับเห็นไหมคลิปล่าสุดลงไปในอินโดโดนเละ ตายไหมยังไม่ตายอ้าว
แตก
ตาย
เรียบยกที่สองเย
แอะแอะ
้
อุ้ย
ไปตรงไหนก็ได้ใช่ไหม
อุ้ย
อะไรตรงนี้แหละตรงนี้แหละคุณจะไปตรงไหนตรงอื่นทำไมอ่ะ
มันลงน้ำไงพี่
ไม่ตรงนี้แหละจะไปลงน้ำทำไม มาครับยกสุดท้ายยกนี้แต่ยกนี้ถ้าอินโดชนะอินโดก็มีสิทธิ์แก้มืออีกรอบหนึ่งเขาจะไม่เอ็ม
อืม
โอเคครับ
อ่า
นี่กดเผาบีสี่ได้สิบได้ใช่ไหม
ไปอินโด กดได้กดได้เลยเปิดเผาได้วี
ครับ
สี่ ได้
เราให้พร้อมกันดิ
ไอเอ็มยังไม่กดไงเอ็มยังไม่กด
เออยังไม่กดยังกดไม่ได้
เอ็มมันต่อให้มันต่อให้อินโดกดก่อนเลยจริงๆอ่ะ
แล้ว
เอ้ยเรากดก่อนนะผมให้กดก่อนเลย
เออโอ้โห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 แม่งโคตรเกรียนอ่ะเอาเลยครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ <coughs> โอ้โหโอ้โห เฮ้ยประตูคู่แล้วนี่
มา
เฮ้ยเฮ้ยอินโดโดนอินโดโดนโอ้โห
แรงจังคะ
ยังคงโดนอย่างต่อเนื่องครับโอ้โหครึ่งหลอดไปแล้วอินโดจังหวะนี้ อินโดหนีขึ้นข้างบนครับและเอาโมจิต่อยไม่โดนแต่อินโดล็อกโดนเอลวีเอ็มเคล็อกโดนกูสับสนไปหมดละ
แตก เรียบร้อย
เอาเอาเฮ้ยโอ้โหสามศูนย์ easy ครับทุกคนเราได้ผู้ชนะเรียบร้อยนะครับเย้ผู้ชนะคือคนนี้นะครับคุณอยากได้ผลอะไรครับ
เย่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 
easy
easy
easy เฉย easy เฉยคุณอยากได้ผลอะไรครับ
พี่ตามนี้ผมวิธีเกียนนะครับ
เอาผลอะไรก็ได้ใช่ไหมพี่ไม่ต้องเกรงใจใช่ไหม
อ่าใช่ผลอะไรก็ได้ไม่ต้องมีเกรงใจครับ
เฮ้ยอะไรเนี่ยมาจากไหนเนี่ย
เกียนนะครับ วิธีเกียนนะครับ
อะไรเนี่ย
ผมเนี่ยอันนี้แค่วิธีเล่นๆครับ
ไอเดินเป็นไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
มาดิเฮียเอาเหรอ
ผมแค่อยากพี่ มามา
ไม่ได้เกเรมานะครับคุณดู
โดนไอ้สัตว์เอ้ยเฉย
แรงเฮียจัด
ไม่ได้เกเรมานะครับ
แตก
ผมขอผลประตูถาวรครับ
โอ้โหได้เลยครับนี่นะครับทุกคนผมจะกิฟให้นะครับ บี เอ็ม เค ที วี ผมประตูถาวรนะครับทุกคนผมเหลืองบอีกตั้ง
ใช่ครับใช่ครับ
สองหมื่นสองพัน เอ้ยสองหมื่น้เก้าพัน
อุ ย
ใครอยากเล่นเป็นคนถัดไปนะครับทุกคนกดไลค์คลิปนี้
อุ้ย
ขอ
เยอะเดี๋ยวผมจะจัดกิจกรรมให้คนดูมาเล่นกันเยอะๆ
ใช่ครับ
ขอคอมโบหน่อยนะ
นะครับทุกคนใครชอบคลิปนี้ลืม subscribe และแชร์และอย่าลืมเม้นว่าอินโดด้วยนะครับ ขี้แพ้อะนะเอ็มนั่ง
เออขี้แพ้กระจอกที่
บ๊ายบายครับทุกคน